ด้านบนนี้เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับเต็มบนสะพานนะครับ วันนี้ สะพานพุทธแทบแตกครับวันนี้ครับวันนี้แทบแตกครับต้องเดินเบียดเสียดกันไปครับ ต้องย้างแง่เดียวไปครับนี่ครับพี่น้อง คนหลายครับโอ้โหนี่ครับ ต้องเดินเบียดเสียดนะครับ คนเยอะจริงๆนี่ครับวัยรุ่นทั้งนั้นครับ นี่สาวฝรั่งก็มาครับ ธงชาติไทยโบกไสวครับ ยังไปไม่ได้ <laughs> ถ่ายคลิปยากครับเพราะว่าคนหลายครับ
มานี่มา
โอเค
เอากล้องฉันมา
เรามายืนชมวิวมุมนี้เนาะแล้วค่อยไปให้สุดสะพานครับ นี่ ด่านพูนก็คือวัดกัลยานะครับทุกคน แล้วก็ วัดอรุณนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ออกสีแดงๆครับหน้าฝนเนาะน้ำเหนือมานะครับก็ออกสีแดงๆครับนี่ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะครับไป เราเดินไปให้สุดสะพานครับ มาแต่งชุดคุยครับนี่ครับมาแต่งชุดคุยมาถ่ายรูป บางคนก็จะถือช่อดอกไม้ครับ ความยาวของสะพานนี้ก็น่าจะประมาณ200 กว่าเมตรเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งนี่สาวฝรั่งก็มาครับนี่ สาวฝรั่งก็มานะครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้าคศ 2475 ครับ นี่ตรงหน้านี้ คนเยอะจริงๆคนก็หลั่งไหลมาถ่ายรูป กับสะพานพุทธเป็นสะพานสีเขียวนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห เมืองไทยนี้ทำอะไรก็ปังไปทุกอย่างทำทุกอย่างให้กลายเป็นแลนด์มาร์คครับนี่ครับ ด้านบนนี้คนเยอะจริงๆครับ มารอบนี้ก็มีธงชาติไทยแล้วก็ ธงในหลวงเนาะนี่ครับ ตรงนี้บ่าวนัทก็ไม่ได้มาหลายเดือนนะครับวันนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวชมมาอัปเดตนะครับ นี่ครับ เป็นน้องวัยรุ่นไทยนักเรียนนิสิตนักศึกษาครับมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ นี่ครับ รอแป๊บยังไปไม่ได้ <laughs> ต้องหลบให้น้องนะครับคนหลายครับ โอ้โหแล้วเราจะเข้าไปได้หรือเปล่าเนาะ ด้านบนคนคือมาหลายเทนบาทนี้ป๊า ด ด้านบนนี้เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับเต็มบนสะพานนะครับ โอ้โหนี่ครับวัดประยูรวงศาวาสครับ ยังไปไม่ได้รอแป๊บ <laughs> ด้านพูนก็เป็นสะพานพระปกเกล้าแล้วก็สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาอยู่ตรงข้ามนะครับทุกคน นี่ครับ รอแป๊บยังไปไม่ได้เนาะ แต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นคนไทยน่าจะเป็นวัยรุ่นไทยส่วนมากนะครับ แต่ถ้าสาวหมวยนุ่มตีสาวหมวยสาวญี่ปุ่นก็จะไปพูดครับซอยประตูนกยูงนะครับ แล้วก็แถวหน้าห้าง MBK ครับตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นไทยนะครับ ไป ว่างแล้วเราก็ไปครับ เราก็ตามเขาไป วันนี้ สะพานพุทธแทบแตกครับวันนี้ครับวันนี้แทบแตกครับ ต้องเดินเบียดเสียดกันไปครับ ต้องย้างแง่เดียวไปครับนี่ครับพี่น้อง คนหลายครับโอ้โหนี่ครับ ต้องเดินเบียดเสียดนะครับ คนเยอะจริงๆนี่ครับวัยรุ่นทั้งนั้นครับ นี่สาวฝรั่งก็มาครับ ธงชาติไทยโบกไสวครับ ยังไปไม่ได้ <laughs> ถ่ายคลิปยากครับเพราะว่าคนหลายครับ โอเค เรามายืนชมวิวมุมนี้เนาะแล้วค่อยไปให้สุดสะพานครับ นี่ ด่านพูนก็คือวัดกัลยานะครับทุกคน แล้วก็ วัดอรุณนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ออกสีแดงๆครับหน้าฝนเนาะน้ำเหนือมานะครับก็ออกสีแดงๆครับนี่ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะครับไป เราเดินไปให้สุดสะพานครับ มาแต่งชุดคุยครับนี่ครับมาแต่งชุดคุยมาถ่ายรูป บางคนก็จะถือช่อดอกไม้ครับ ความยาวของสะพานนี้ก็น่าจะประมาณ200กว่าเมตรเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งนี่สาวฝรั่งก็มาครับนี่ สาวฝรั่งก็มานะครับ โอ้โหแต่ยังไปไม่ได้ครับตอนนี้สาวฝรั่งกำลังถ่ายรูป <laughs> ตอนนี้พระปางวัดอรุณก็กำลังเปิดไฟครับตอนนี้พระปางก็เปิดไฟรอแป๊บครับสาวฝรั่งถ่ายรูปยังไปไม่ได้ โอเค นี่ครับ ฝรั่งครับด้านพุ่นกับสาวฝรั่งครับ มุมนี้กับเหมาะแก่การมาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินในช่วงค่ำๆนะครับ สะพานนี้ก็ยกไม่ได้นะครับสะพานนี้ แต่ก่อนยกได้ตอนนี้ก็ยกไม่ได้ครับ ยกได้แค่ที่เดียวก็คือสะพานกรุงเทพแต่อยู่ตรงไหนเอ่ย <laughs> สะพานกรุงเทพ <laughs> ก็เคยเห็นบางช่องเนาะไปถ่ายทำคลิปครับนี่มาแล้วครับนี่ โอ้โห นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับป้าดเรือแทบแตกครับนี่โอ้โหเยอะจริงๆ <laughs> นักท่องเที่ยวมาล่องเรือชมความงามราคา40 บาทครับ ปะ เราเดินให้สุดสะพานครับได้มาทั้งทีเนาะ เพราะว่าไม่ได้มาหลายเดือนนะครับ น่าจะร่วม 5-6 เดือนนะครับ ลงไปด้านตรงข้ามก็จะเป็นวัดประยุวงศาวาส ทีแรกบอนัสเรียกว่าวัดประยูรนะครับแต่เห็นใน ทีวีเขาอ่านว่า วัดประยุวงศาวาสนะครับ นึกว่าวัดประยูรเนาะ วัดประยุวงศาวาสนะครับ เราไปให้สุดสะพานแล้วค่อยเดินหลบคืนครับ ลบคืนหรือว่ากลับคืนนะครับ ด้านตรงข้ามก็จะเป็น ฝั่งธนบุรีครับ นะครับเอ๊ะ มีงานอะไรเอ่ยนี่ครับ เป็นไฟแสงสีนะครับ มีงานอะไรเอ่ยช่วงนี้หรือว่ามีงานบุญไหมครับ ในเดือนสิงหาคมนี่ครับ
มีกลัวไปไหมคะ
เราขอมาแค่นี้นะครับทุกคนนะครับ นี่ครับมีงานอะไรเอ่ย ตกแต่งไฟนะครับ ปะ เดินกลับคืนครับ นี่ครับเป็นสะพานเล็กครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 เนาะ ตอนนี้ก็63 ปีบ่ครับ ใช่ไหมเนาะหรือว่า83บ่ครับ2475 2568 ตกเลขครับ <laughs> ไปยังต่อแล้วค่อยไป ปิดคลิปตรงกลางสะพานเนาะ บางคนก็มาปั่นจักรยานครับตรงนี้ก็ไม่ห้ามนะครับก็เอาขึ้นมาได้ครับ ช่วงค่ำยามแลงครับ อากาศก็เป็นเจอเป็นใจครับ เราไปยืนตรงกลางเนาะ ไปยืนคุยกันตรงกลางนะครับ นี่ตอนนี้ฝรั่งเพิ่นก็กำลังถ่ายรูปครับ นี่ครับ คุณพี่ฝรั่งนี่ครับ คุณตาฝรั่งเนาะ แล้วพูดก็เป็นสาวฝรั่งครับ
У меня просто сумка неподходящих размеров.
นี่ครับมาถ่ายรูปครับ โอ้โหตรงหน้านี้เดินแทบไม่ได้ครับทุกคนตรงหน้านี้ครับ เยอะจริงๆครับตรงหน้านี้เต็มคาราเบลตรงหน้านี้ เรามาคุยกันมุมนี้เนาะ ตรงนี้มีพื้นที่ว่างเราก็มาคุยกันก่อน นี่ครับพี่น้องงามเนาะนี่ครับ มาแล้วก็มีความสุขนะครับ ลมเย็นจ้อยๆครับ โอ้โห ก็ ต้องขอเชิญทุกคนนะครับถ้าใครมาย่านนี้เนาะหลังจากไปเที่ยวที่วัดอรุณหรือว่าวัดกัลยาแล้วก็ขอเชิญเธอมาถ่ายรูปอยู่ที่สะพานพุทธหรือว่าสะพานพระปกเกล้าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับลานพุทธครับตอนนี้คนก็เต็มครับนะครับ เห็นไกลๆก็เป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ เรือสำราญยังไม่มา จะขอถ่ายแบบใกล้ๆกับเรือสำราญครับตอนนี้ไม่มาครับ นี่ครับเป็นผู้บ่าวเป็นผู้สาวครับ โอ้ยเนาะ <laughs> น่าพาแฟนมาสุดๆเนาะถ้าใครมีแฟนนะครับเหมาะแก่การพาแฟนมาถ่ายรูปมายืนชมวิวนะครับ บรรยากาศนี้สุดแสนจะโรแมนติกนะครับบรรยากาศนี่ครับ เป็นหนุ่มสาวครับ โอ้โหงามเด้ครับแต่เรือสำราญไม่มาอุตส่าห์ว่าจะถ่ายใกล้ๆครับไม่มา ทำไมมาช้าเหลือเกินเรือสำราญ สงสัยวันนี้เราจะพลาดท่าไม่เจอเรือสำราญวันนี้นี่ครับ เยอะจริงๆครับ หนุ่มสาววัยรุ่นไทยมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ รอแป๊บเนาะถ้าไม่มาเราก็ จะได้กล่าวลากันนะครับ วันนี้ ไม่เป็นใจเอาเสียเลยเรือสำราญครับเพราะว่าถ้ามาใกล้ๆนี้เราก็จะได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอย่างชัดเจนครับ ดันเตอร์นี่ครับ ไม่มาเนาะไม่มา ไม่เห็นปะไม่มาเราก็กลับกันดีกว่า โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อวันนี้ก็ได้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอยู่ที่สะพานพุทธนะครับเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งที่วัยรุ่นไทยชอบมานะครับ นี่ครับ นี่ครับวัยรุ่นทั้งนั้นครับ โอ้โห บรรยากาศ สุดยอดจริงๆสุดว้าวจริงๆนะครับ คนเริ่มขึ้นมาครับยิ่งค่ำยิ่งมาเนาะยิ่งค่ำยิ่งมาแต่เราก็ต้องรีบกลับครับเพราะว่าบ้านไกล <laughs> บ้านไกลซะเหลือเกิน พักแถวอ่อนนุชนะครับก็มาถ่ายคลิปแถวนี้นะครับ <laughs> มาจากอ่อนนุชนะครับ แต่ละวันเนาะแต่ละมื้อแต่ละเดย์เราหาถ่ายคลิปเราหาเงินย้อนมาเกิดมายากจนเกิดมาทุกข์ยากนะครับ โอเคนะครับทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเป็นแรงใจให้บ่าวนัทนะครับ ถ้าใครว่างก็ขอเรียนเชิญครับขอเชิญมาหาถ่ายรูปมาหาถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับ ช่วงค่ำๆนี้งดงามจริงๆครับ โอเคนะครับทุกคนขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับบ๊ายบาย โอ้โห